สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว กับนายพรานจอห์นมาสตัน กับเมืองที่สุดแสนจะเน่าเฟะที่ชื่อว่า <laughs> เมืองที่คุณก็รู้นะครับว่าเมืองอะไรแต่วันนี้นะครับ ผมก็จะทำการไปเดินป่ากันเนื่องจากว่าม้าของเรานั้นนั่นคือเจ้าแซมของเรามันได้หายไปนั่นเอง โดย ระบบเกมมันเอามาเหี้ยอะไรไหมผมก็ไม่รู้อะตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว อ่ะให้อาหารสักหน่อย วันนี้นะครับ ผมจะสาธิตวิธีการจับม้าแบบเบื้องต้นให้ดูนะครับ การจับม้านั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียว ในยุคที่อุตสาหกรรมยังไม่รุ่งเรือง เฟื่องฟู ขนาดที่ว่ายังไม่มีรถขับกันเลย ม้าจึงเป็นทางเลือกที่ดี และก็เป็นทางเลือกหลักๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางด้วยทางเท้า โดยที่ไม่อยากที่จะเสียแรงเดินทางข้ามภูเขาลูกหนึ่งเป็นวันๆ เพราะฉะนั้นแล้ว การหาจับม้านั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นครับ โอเค แต่ผมคิดว่าแถวนี้น่าจะไม่มีม้าให้เราจับ เนื่องจากว่าแถวนี้จะเป็น ที่ของนั่นไง นั่นไง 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 จระเข้ไง จระเข้ไง จระเข้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จระเข้ใช่ไหม ฮัลโหล อ้าว แม่สาวน้อย มองคุยเลยจ้า <laughs> แอะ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 หุยสามดาว สามดาว สามดาว เป็นของกูซะเถอะ เป็นของกูซะเถอะ <laughs> แหม อยู่ดีไม่ว่าดี จะงับกูเหรอเมื่อกี้ เห็นนะ เห็นนะ อยู่ดีๆ ก็ได้หนังจระเข้ระดับสามดาวมาประทับบ่า โอ้ ไม่มีอะไรโชคดีมากกว่านี้แล้ว ไปเราไปหาม้ากันดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วม้าที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป จะเป็นบริเวณแถวทุ่งหญ้าโล่งๆครับผม ผมจะไปบริเวณ แถวๆนี้ละกัน Heartland แต่เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมจะทำการ fast travel ไปที่ Emerald Ranch แล้วกัน ไป สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ การ fast travel นั้น ทำได้ง่ายมากเลย เพียงแค่คุณตั้งแคมป์ของคุณ แล้วจากนั้นคุณก็กด fast travel ไงแหละครับ แค่นี้แหละครับ จบ สุดยอดไปเลยจอน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี นายก็ยังเอาเท้าเปล่าดับกองไฟอยู่ สวัสดีครับ ถ้าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Emerald Ranch แล้ว หลังจากที่เราทำการ fast travel มา เราก็จะทำการเดินทางไปยังทุ่งโล่งๆ เพราะว่าม้าจะอยู่บริเวณนี้เยอะเป็นพิเศษ โอ้ นั่นมัน whitetail อีกแล้วเหรอ ไม่เข็ดไม่หลาบเลยใช่ไหมว่าอย่ามาให้ฉันเห็นน่ะ โอ้ ผมหยิบธนูขึ้นมาใช่ไหม ใช่แล้ว จากนั้นผมก็จะทำการ mark ขอเน้นๆ อ่า เอาแล้ว มันไม่ยอมตายภายในนัดเดียว ถ้ามันไม่ยอมตายภายในนัดเดียวแปลว่า อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย กูจะเปิดหนังสือทำไมเล่า โธ่เอ้ยมันไม่ตายด้วยว่าเมื่อกี้ กูธนูเลยยิงมันอะโอ้โหเอา small game ยิงมัน <laughs> ถึงว่าแต่มันไม่ตาย ลืมเปลี่ยนลูกธนูนะครับ โอเคต่อไปผมจะเช็คให้มากกว่านี้เอ้ยนั่นมันโอ้ American Gray Fox งั้นเหรอ ตายซะนี่กูมาทำอะไรเนี่ยกูมา ล่าสัตว์เหรอโอเคถือว่าเป็น ประสบการณ์ระหว่างทางแล้วกันนะครับ อ่ะถล่มเราออกมา ดึงเป็นผ้าเลยเหี้ยโอ้หนังสามดาวน่าจะขายให้ trapper น่าจะได้ของดีพอสมควร โอ้เราเข้าเขตเลอมอยแล้วพวกเลอมอยนั้นรู้ดีว่าเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดขี้โมโห เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง มา ยัดไว้สวยปืนไม่ต้องใช้เลย ใช้แค่ธนูก็เอาอยู่ละเอาจริงอ่ะผมลืมบอกไปนะครับ จากวิธีการล่าสัตว์ที่ผมเคยบอกไปนั้นถ้าหากว่าในตอนต้นเกมนั้นเราไม่มี Carcano Rifle เราก็สามารถใช้ธนูได้ครับธนูนั้นเงียบ แล้วก็ให้ผลดีพอๆกับ Carcano เลยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเคครับส่วนสำหรับสัตว์เล็กแล้วแนะนำให้ใช้ Varmint Rifle ขนาดลูกกระสุนจุดสองสองแทนนะครับ หรือไม่ก็ Small Game Arrow แต่ว่า Small Game Arrow ก็ไม่น่าจะ craft ยากเท่าไหร่เพียงแค่เรายิงนกสัก สองสาม ตัวเก็บ Flight Feather แล้วก็ craft มัน แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ระหว่างนี้ผมขอไปล่าสัตว์ก่อนดีกว่า ข้าน่าจะล่าสัตว์หรือเปล่า อ๋อ นี่มัน ผู้ท้าชิงนี่นะ อ้าวนายน่ะ นายอยากจะ แข่งขันอะไรสักหน่อยไหม ฉันมาจากเม็กซิโกเพื่อมาหาตามหามือปืนแห่งอเมริกัน จัดไป กูนี่แหละ ฉันก็ไม่ใช่มือปืนอะไรหรอกแต่ว่าฉันชอบ challenge ว่ะ เอาไงอะได้นั่นแหละที่อยากฟัง โอเคกดง่ายมากเข้าใจไหม ใครยิงขวดได้มากกว่าชนะ จัดไป อ่ะฮะ เอายังอะ อ่ะ สุดยอดเรานำมาคนละชั้นกัน อ้าวเฮ้ยเอาอะไรอะเฮียอะไรอะเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะ ผมทำอะไรอะผมทำอะไรมันอะ บั๊กเหรอ เกมบั๊กเหรอหรือไงไม่ว่าจะอะไรก็ช่างจำไว้นะครับถ้ามาหืออือกับจอห์นมาสตันจุดจบก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เอาจริงๆแต่มันเป็นอะไรวะทำไมทำไมมันยิงกูวะ กูทำอะไรผิดอะ เฮียอะไรเนี่ย <laughs> ฮะ ทำอะไรกันน่ะ ตรงนั้นน่าจะมีปาร์ตี้อยู่วะ กูโคตรชอบปาร์ตี้เลย โอ้ อ้าวรู้สึกว่าผมจะเจอคนที่ ดักสะพานไอ้พวกดักสะพานมาดูเราจะมาดูว่ามันต้องการอะไร เดี๋ยวนะก่อนอื่นผมขอกินก่อนอ้าผิดที่หลงทางหรือเปล่า หลบไปเลยแล้วทำอะไรอ่ะทำอะไรกันนะ แค่อยากจะผ่านไปแค่นั้นเอง เอาทำไมเล่า ทำไมอ่ะทำไมทำไมกูผ่านไม่ได้ถามหน่อยทำไมกูผ่านไม่ได้ทำไมกูผ่านไม่ได้ ทำไมกูผ่านไม่ได้ ไม่ยอมพูดดีๆก็ตายถ้าพวกมึงอ่ะตายกันให้หมดมึงตัวสุดท้ายไอสัตว์นี่ไงนี่ไง อ้าวหลบทำอะไรตรงนั้นล่ะพ่อหนุ่ม มานี่เลย มันนี่เลยเจ้าพ่อหนุ่ม เก่งเจ๋งไม่ใช่เหรอเก่งเจ๋งนักเหรอ What the hell อะไร What the hell อะไรพวกมึงเปิดกูก่อนนะ อืมดักสะพานคิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเจ๋งมากไหมมากับผมเร็วนี้เลย มา ไป สนุกกันดีกว่าชีวิตนี้มีอะไรทำเยอะแยะ ไม่น่าไปดักสะพานเขาเลยจริงไหม เออทำงี้สนุกกว่ากันเยอะเลยดักสะพานทำไม บ้ามึงอะบ้าไอ้ดักสะพานทำไมเราเอ้าตายแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะ เล่นไม่สนุกเลยไปได้ไม่ถึงโลเลยตายแล้วอะไรวะเซ็งเลยทีหลังก็ทำอีกโอเคป่ะอย่าดักสะพานอีกอย่าอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งในแดนไร้กฎหมายแบบนี้อย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งเข้าใจไหม อย่าอย่าทำอีกเกิดมาใหม่ก็อย่าทำอีกนะไอ้สัตว์ ข่วย อะไร เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรหรอกมันจะเห็นได้ไงอะไรก็ไม่มีหัวให้เห็นแล้วจะเห็นได้ไงเล่าถูกไหม <laughs> โอ้โหโห เอาละครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราก็กำลังเข้าใกล้ฝูงม้าฝูงหนึ่งแล้วโอ้โหนี่สินะสิ่งที่เราตามหามาร่วมชั่วโมงในที่สุดเราก็เจอแล้ว เอาละครับหลักการง่ายๆขั้นแรกนะครับเตรียมเชือกไว้แต่ที่จริงแล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนวิธีเข้าใกล้ม้านะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องค่อยๆย่องเข้าไปแต่ถ้าถ้าจะให้ดีเราต้องทำการศึกษาพันธุ์ที่เราต้องการก่อน แล้วก็กด show info ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นให้ดูถ้าหากว่าเราเจอม้าพันธุ์ที่เราต้องการแล้วเราก็เราก็ทำการเรียกครับไหนผมขอดูตัวสีดำนั้นก่อนนะครับ Kentucky Saddler วะ Kentucky Saddler นั้นได้ชื่อว่าเป็นม้าที่เรียกว่าไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าเท่าไหร่ อ๋อเข้าขั้นอืดเลยดีกว่า เขาเรียกว่าเป็นม้าระดับที่พบเจอได้ทั่วไปสำหรับวันนี้นั้นผมจะทำการจับเจ้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเรียกด้วยการกด G โอเค นะตามที่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดให้ขึ้นมาตรงนั้น ตรงข้างล่างขวาของผม นี่คือหลอดความตื่นตกใจของม้านั่นเอง เราต้องพยายามเลี้ยงหลอดนี้ไว้ด้วยการกด G ถ้าหากว่าหลอดนี้หมดเมื่อไหร่ม้าจะทำการเตลิดหนีไปเราก็ต้องวิ่งตามแล้วก็ทำใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆ ดูนั่นสิแม่สาวน้อย ผิวสวยงามมากเลยไอ้ที่มันเป็นผู้ชายนี่ว่ะไข่เป็นพวงเลยเมื่อกี้ไม่เห็น พอเราเข้าใกล้ม้าได้แล้วเราก็ทำการกด G เพื่อเป็นการลูบม้านะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องทำการขึ้นม้า แล้วจากนั้นม้าจะทำการพยายามดีดเราออก เราก็ต้องทำการควบคุมตัวเองบนหลังม้าแล้วก็กด G ไปด้วย เพื่อทำให้มันสงบลงนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่บนหลังม้าได้นานตามที่มันกำหนดมันจะกลายเป็นของเรา และเรียบร้อยนะครับผมม้าตัวนี้ก็กลายเป็นของผมแล้ว แต่มันยังอยู่ท่าทางตื่นจุกตื่นกลัวอยู่ เราต้องกด G เพื่อเป็นการลูบหลังมันเบาๆ โอบมันด้วยความรัก แค่นี้เราก็ได้ม้าแล้วครับผม ม้าที่เราได้นั้นเราก็สามารถเอาไปขายได้ หรือไม่ก็ เอาไปใช้เป็นม้าหลักของเราก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นม้ารองก็ได้ในการแบกของอย่างเช่นเวลาฟาร์มเนื้อสัตว์ หนังสัตว์ที่แบบว่าใหญ่เกินไปที่เราไม่สามารถพาดบนหลังม้าได้ เราก็จะต้องม้วนๆม้วนๆแบบไอ้หนังจระเข้เหี้ยเนี่ยเราก็สามารถเอาม้าสำรองของเราในการไปช่วยแบกของได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้กับผมนายพรานจอห์นมาสตัน และม้าคู่ใจทั้งสองตัวของผม ก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ <laughs> นั่งทำอะไรกันนั่งทำอะไรวะ นั่งเขี่ยดินเล่นเหรอ
Um.
โอเค <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยากจะถ่ายรูปด้วยเฉยๆแหมคิดมาก <laughs> เจ๋งว่ะ นี่แหละ แชะเรียบร้อย
Back it up a little, okay?
ขอโทษครับ แหม อยู่นั่งใกล้ๆด้วยไม่ได้เลย ขี้โมโหจังเลย
Mister, you got weepy eyes and a sweaty lip.
What's wrong with you?
Oh, it's like that, is it?
Is that how you...
อะไรเล่า
Oh, shut up.
ทำไม อ่ะ มีปัญหาเลยหรือเปล่า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 ยังไม่ทำอะไรเลยใจเย็น ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลยคุณตำรวจ คุณตำรวจอยู่เฉยๆนะไม่เอาหน้า อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ คุณตำรวจนั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลยไอ้สัตว์ ยอมก็ได้ ยอมดีไหมไม่ยอมยอมก็เหี้ยแล้ว <laughs> วิ่งดิ ไม่กลัวเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย โอ้อยู่กันเยอะซะด้วยแถวนี้ ไม่นะ โอ้ เมืองนี้มันโหดร้ายสำหรับคนอย่างผมจริงๆเลย ผมละหมดความอดทนกับเมืองนี้ที่สุดเลย นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะเอาเป็นเฮียอะไรอะ จอน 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 จมน้ำ จอน จอนเว้ย จอน เออ